สวัสดีครับ วันนี้ศักดิ์สิทธิ์ทรานส์ฟอร์เมอร์พามา ชมลอง Cat สามห้าศูนย์ L นะฮะ ลูกค้ามาลองรถ เจ้ายักษ์ใหญ่ มีโอกาสถ่ายให้ชมกัน ครับอยู่ที่โกดังคลองเจ็ดนะฮะคันนี้ ห้าสิบตันนะฮะ ช่วงล่างอะไรสวยมาก ช่วงล่างโซ่แท็กโอ้สวย เอวยังแน่นนะฮะ มอเตอร์กันเร่งยังใช้ได้ บูมอาร์มไม่ร้าวไม่ปะนะฮะคันนี้ ดูแล้วอาจจะต้องมีการให้ช่างตรวจเช็คอาการโหลดอีกนิดหน่อย นะ เพราะว่ารถยกออกมาจากบริษัทยังไม่ได้ตรวจเช็คอะไรเท่าไหร่ หนึ่งล้าน ห้าหมื่นบาท ถือว่าถ้าเทียบกับขนาดรถเนี่ยถือว่าถูกมากนะฮะ ก็ตรวจเช็คระบบไฟฟ้า ระบบ ไฮดรอลิก เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยใช้งานบ่อหินบ่อดินได้สบายนะฮะ อันนี้ลูกค้ามาลอง ราคาก็พูดคุยกันไป เอาไว้ตรวจเช็คเพิ่มเติม ดูสภาพโดยรวมก็ โอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะคันนี้ ไฮโลลงไฮโดรลิกกระบอกบูมอาร์ม ช่วงล่างเอลสวิง เดี๋ยว จบไม่จบเดี๋ยวมาว่าครับฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ